ถ้ากำหนดกลยุทธ์ณปัจจุบันก่อนที่จะรู้ผลตรงเส้นตายเนี่ยควรจะวางแผนยังไงคะในวันศุกร์นี้นะคะเพราะว่าอาทิตย์หน้าเรามีหยุดด้วยในช่วงต้นสัปดาห์ค่ะพี่
ครับจริงๆผมคิดว่าตอนนี้มันมี gap เขย่งของตัวตลาดหุ้น เกิดใหม่หลายๆตลาดเทียบกับตลาดหุ้นไทยอยู่พอสมควรนะครับตอนนี้ก็เท่าที่ดูเนี่ยก็ยังเหลือ gap อีกอย่างน้อยๆ 7-8% นะครับที่เรายังสามารถขยับขึ้นไปได้ก็มองในขาว่า ดีลนะครับมันน่าจะลงมาอย่างน้อยๆก็คือ base view เราก็คือ 25% นะครับน่าจะทำได้ผมคิดว่าตลาดเองมันเป็นการพักเพื่อไปต่อมากกว่านะครับ ประกอบกับ มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะที่ผู้ลงทุนในประเทศเองเนี่ยมีการปรับสถานะออกมาค่อนข้างเยอะก็คือสถาบันในประเทศนะครับในช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาล่าสุดนะครับตลาดโดนไรด้วยฟันโฟแต่ผู้ลงทุนสถาบันเนี่ยมีการปรับสถานะรออันนี้เป็นจุดที่ดีนะครับเพราะว่าถ้ามันออกมาเนี่ยนะครับชัดเจนขึ้นเขาน่าจะประเมิน direction แล้วก็ upside ตลาดได้ดีขึ้นเขาน่าจะมีการกลับสถานะอีกรอบนึงตลาดก็จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นไปต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครกังวลตลาดมากให้พยายาม วาง position ในกลุ่มพวก laggard นะครับอย่างเช่นพวก CPALL โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับหรือว่าหุ้นที่ธีมดอกเบี้ยลงเนี่ยนะครับไม่ว่า ดีลภาษีออกมารูปแบบไหนเนี่ยดอกเบี้ยเรามันจะเริ่มลดแบบเร่งตัวขึ้นแน่ๆนะครับเพราะมันต้องมาปิด gap ความเสี่ยงในเรื่องตัว กำแพงภาษีด้วยส่วนหนึ่งนะครับหุ้นอย่างพวก MTC นะครับพวกนี้ก็ยังเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับแต่ถ้าไปกับ mega theme ต้องไปกับตัว Infratech นะครับผมว่า Advance กับ Gulf ยังมีโอกาสเติบโตที่ดีมากๆนะครับแล้วก็อีกธีมหนึ่งที่อยากให้จับตาดูเลยนะครับซึ่งมันเป็น driver หนุนตลาดหุ้นจีนตอนนี้นะครับ คือ คนในประเทศจีนเองเนี่ยนะครับแล้วก็นักทุนต่างชาติเริ่มมีความมั่นใจนะครับมากขึ้นระดับหนึ่งว่าทางการจีนเอาจริงในเรื่องการ cut supply นะครับซึ่งตอนนี้มันมาในขาตัว Energy ขั้นกลางขั้นปลายนะครับก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ พวกหมวดปิโตรเคมีนะครับปตท.นะครับไทยออยล์ IVL PGC เนี่ยมีโอกาสที่จะ perform ขึ้นจากมาตรการของจีนนะครับก็ประมาณนี้ครับที่ฝากไว้ครับผม